สวัสดีค่ะ นางสาวปัญญดา ภาสโรเลขที่ 11 ม.5/1 ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ หนูจะมานำเสนอแผนการธุรกิจค่ะ โดยธุรกิจที่หนูเลือกทำนะคะ ก็คือการขายโตเกียวเนยกรอบนั่นเองค่ะ โดยเริ่มจากทำเลที่ตั้งร้านนะคะ โดยร้านของหนูเนี่ยจะเปิดเป็นหน้าร้านเล็กๆ ขายที่หน้าบ้านของตัวเองค่ะ แล้วก็เปิดขายในแอป Delivery ทั่วไป สาเหตุที่เลือกขายที่หน้าบ้านตัวเองเนี่ยก็คือ 1 เราไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ แล้วก็ 2 ก็คือหน้าบ้านของหนูเนี่ย เป็นเขตโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะทำให้สามารถเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นเด็กๆ ได้เยอะค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นต้นทุนต่อเดือนค่ะ ต้นทุนต่อเดือนเนี่ยจะคิดจากค่าใช้จ่ายคงที่บวกกับค่าวัตถุดิบค่ะ โดยค่าใช้จ่ายคงที่นะคะก็คือประมาณ 1,000 บาทต่อเดือนค่ะ ส่วนค่าวัตถุดิบเนี่ยตกต้นทุนชิ้นละประมาณ 2 บาทค่ะ ฉะนั้นฟังก์ชันต้นทุนเนี่ยก็จะเป็น fx เท่ากับ 1,000 บวกกับ 2x นั่นเองค่ะ รายได้ต่อเดือนนะคะ เราจะขายทำราคาชิ้นละ 6 บาทค่ะ ฟังก์ชันรายได้ก็จะเป็น gx เท่ากับ 6x นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นจุดคุ้มทุนค่ะ จากกราฟนะคะจะหมายความว่าภายใน 1 เดือนเนี่ยเราต้องขายโตเกียวเนยกรอบให้ได้ 250 ชิ้น จึงจะได้เงิน 1,500 บาท ถึงจะเป็นจุดคุ้มทุนค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแผนการ SWOT analysis ค่ะ S นะคะก็คือทางร้านของเราเนี่ยจะศึกษารสชาติขนมที่ถูกปากลูกค้ามากที่สุดค่ะ แล้วก็เราจะมีสูตรขนมที่อร่อยเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเองค่ะ W นะคะก็คือเราเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการทำขนมนานค่ะ เพราะว่าโตเกียวเนยกรอบเนี่ยเป็นขนมที่เราต้องทานสดๆร้อนๆค่ะ มันถึงจะกรอบแล้วก็อร่อยมากที่สุดค่ะ ต่อไปจะเป็น O นะคะก็คือจะมีการจัดโปรโมชั่นเมื่อซื้อครบ 30 บาทจะแถมฟรี 3 ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีการโปรโมทลงสื่อออนไลน์ค่ะ แล้วก็มีช่องทางการซื้อขายผ่านแอปพลิเคชัน Delivery ค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือ T ค่ะ T เนี่ยเนื่องจากบ้านของหนูเนี่ยอยู่ในเขตโรงเรียนนะคะ ก็เลยจะมีพวกร้านเครปร้านโตเกียวนะคะ ที่เป็นคู่แข่งค่ะ ซึ่งเครปแล้วก็โตเกียวเนี่ยเป็นขนมที่มีความคล้ายคลึงกับโตเกียวเนยกรอบค่ะสำหรับแผนการธุรกิจโตเกียวเนยกรอบนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ